ท่ามกลางไฟสงครามจากการต่อสู้อย่างดุเดือดในสมรภูมิยูเครน ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับนาโตก็ดูเหมือนจะทวีความร้อนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากผู้นำรัสเซียส่งสัญญาณเตือนไปถึงชาติตะวันตกไม่ให้เล่นกับไฟด้วยการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้ยูเครนนำมาใช้ในการพุ่งเป้าโจมตีรัสเซีย
Говорить о нанесении ударов вглубь российской территории.
วลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีรัสเซียวิพากษ์วิจารณ์สมาชิกนาโตในยุโรป โดยให้เหตุผลว่าท่าทีของประเทศเหล่านี้อาจจะนำไปสู่การตอบโต้อย่างรุนแรงได้ พร้อมทั้งระบุด้วยนะครับว่าชาติตะวันตกจะต้องเป็นฝ่ายรับผิดชอบต่อการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆแม้ว่ายูเครนจะเป็นฝ่ายลงมือโจมตีดินแดนของรัสเซียก็ตาม
Представители стран НАТО, особенно в Европе, особенно в малых странах, они должны вообще отдавать себе отчет, с чем они играют. Они должны помнить о том, что это, как правило, государство с небольшой территорией и с очень плотным населением. И этот фактор, который они должны иметь в виду, прежде чем говорить о нанесении ударов вглубь российской территории. Ну и вообще эта постоянная эскалация может привести к серьезным последствиям. Если эти серьезные последствия будут наступать в Европе, как поведут себя Соединенные Штаты, имея в виду наш паритет в сфере стратегических вооружений? Трудно сказать. Они хотят глобального конфликта. Мне кажется, они хотели договариваться в сфере стратегических вооружений. Но что-то мы не видим большого, большого желания это делать.
คำถามก็คือแล้วทำไมปูตินถึงมีท่าทีแบบนี้นะครับการประกาศจุดยืนแข็งกร้าวของผู้นำรัสเซียต่อชาติตะวันตกเกิดขึ้น
The fact that we are delivering equipment to
หลังจาก บรรดาสมาชิกนาโต้บางประเทศออกมาสนับสนุนให้ยูเครนโจมตีเข้าไปในดินแดนของรัสเซียเช่นเลขาธิการใหญ่องค์การนาโต้ก็ส่งสัญญาณให้ยูเครนใช้อาวุธโจมตีเพราะการกระทำดังกล่าวจะไม่ดึงชาติสมาชิกสู่ความขัดแย้งครับ
Ukraine doesn't make NATO. The government, the country that started the war, President Putin, stops to attack Ukraine. The challenge is that we see no signs that President Putin and Russia is planning to end this war. On the opposite, we are seeing that they are stepping up. So it's for Ukrainians to decide what are acceptable conditions for an agreement.
Fort à l'échelle du G7.
ผู้นำฝรั่งเศสและผู้นำเยอรมนีก็แสดงท่าทีสนับสนุนแนวคิดในการเปิดทางให้ยูเครนสามารถโจมตีเข้าไปในฐานทัพในดินแดนของรัสเซียได้
Nos ministres ont commencé le travail afin de renforcer justement le financement. Le sol ukrainien, oui, est attaqué de fait depuis des bases et qui sont en Russie. Alors comment on explique aux Ukrainiens qu'il va falloir protéger ces villes et au fond tout ce qu'on voit en ce moment autour de Kharkiv, si on leur dit vous n'avez pas le droit d'atteindre le point d'où sont tirés les missiles?
I mean, Everybody.
ขณะที่พี่ ใหญ่ของนาโตอย่างสหรัฐไม่เห็นด้วยกับการไฟเขียวให้ยูเครนโจมตีรัสเซียนะครับสะท้อนให้เห็นจากการแถลงของโฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐ
So I just want to right off the top. We're aware of the interest that President Zelensky has expressed in this regard. I would tell you that there's no change to our policy at this point. We don't encourage or enable the use of U.S. supplied weapons to strike inside Russia.
ประเมินกันว่าความตึงเครียดของรัสเซียกับชาติตะวันตกในเวลานี้กำลังเข้าสู่ระยะอันตรายที่สุดนับตั้งแต่เกิดวิกฤตการณ์คิวบาที่ปะทุขึ้นในช่วงสงครามเย็นเมื่อปี 1962 นะครับหลังจากผู้นำรัสเซียเริ่มแสดงท่าทีแข็งกร้าวต่อชาติตะวันตกมากขึ้นเรื่อยๆ ท่ามกลางการจับตามองถึงการใช้อาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีในสนามรบด้วย รัสเซียเปิดปฏิบัติการพิเศษทางการทหารเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 ครับขณะนี้สามารถควบคุมพื้นที่ได้18%ทางภาคตะวันออกและภาคใต้ของยูเครนนะครับและการปักหมุดยึดพื้นที่แคว้นคาคีฟทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยิ่งจุดประเด็นถกเถียงเป็นวงกว้างในกลุ่มชาติพันธมิตรตะวันตกเพราะว่าการสนับสนุนความช่วยเหลือทางการทหารและข่าวกรองเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอต่อการต้านทานการรุกรานของรัสเซียอีกต่อไปครับที่ประชุมรัฐมนตรีกลาโหมสหภาพยุโรปมีความเห็นที่ไม่ลงรอยกันเกี่ยวกับการส่งครูฝึกทหารไปยังยูเครนเพื่อช่วยฝึกฝนกำลังพลนะครับเพราะเยอรมนีและอีกหลายประเทศก็แสดงจุดยืนคัดค้านแนวทางนี้เนื่องจากการกระทำดังกล่าวอาจจะทำให้ความขัดแย้งมันถลำลึกมากยิ่งขึ้นด้วยและท่ามกลางความเห็นต่างของสหภาพยุโรปในการส่งครูฝึกทหารไปยังยูเครนผู้นำของยูเครนก็ออกมาโน้มน้าวให้ผู้นำสหรัฐเข้าร่วมการประชุมสันติภาพระดับโลกครับ
І я вважаю, що президент Байден потрібен саміту миру і потрібен іншим лідерам, які дивляться на реакцію Сполучених Штатів Америки.
การประชุมสันติภาพโลกจะจัดขึ้นที่สวิตเซอร์แลนด์ในช่วงกลางเดือนหน้านะครับแต่ผู้นำรัสเซียไม่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมการประชุมวงนี้ ด้านดามิทรี เพสคอฟโฆษกทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียออกมาโต้กลับว่าการกีดกันไม่ให้รัสเซียเข้าร่วมก็จะทำให้การประชุมในครั้งนี้ไร้ความหมายครับ